อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะกรังกะโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันธรรมยังพุทธาภิตุติงกะโรมาเส
โยโส
ตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวัง โยอิมังโลกันสเทวกันสมาลกันสพรหมกัน สัสสมณพรหมณิงปะจังสเทวมนุสสะสยังอภิญญาสัจจิกตวาปเวเทสิง โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชฌิกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเก
วรปริปุณ
นังปริสุทธังพระมจริยังปะกาเสสิ ตามหังภควันตังอภิปุชยามิตมหังภควันตังศิลสานามามิ อันธรรมยังธรรมาภิตุติงกะโรมาเส
โยโสสวะ
คาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอาคา ลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิ ตามหัง มังอภิปุชยามิตมหังธัมมังศิรสานามา อันธรรมยังสังฆาภิตุติงกะโรมาเส
โยโสสุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อา จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริบุริสยุคานิอัตถบุริสบุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญ
ชลีกรณี
โย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหัง คังอภิปุชยามิตมหัง
สังฆัง
ศิรสานามา อันธรรมยังรัตนตยปนะมาคาทายโยเจวาสังเวคาปริกิตนะปาทัญจะปนามาสิง
พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุทาคณ
ยานโรจโน โลกัสสปะปุปกิเลสกาตโก วันทามิทังอามาทะเลนะตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัตุโน
โยมา
ขปากามตเพทพินทโก โลกุตโลโยจตถาปฏิปโน วันทามิ
ธัมมังอหมาทะเล
นะตัง สังโฆสุเขตาภยติเขตสันติโต โยเทตสันโตสุขตานุโพธโก โลกปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิ
สัง
กังอามา ทะเลนะตัง อิเจวะเมกันตพิโภชนยกัง วันตุตยังวันทยตาปิสังกตัง ปุญญังมยายังมะมะสะภุปัตตวา มาโหตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกปรินิพพานิโก สัมโพธคามิสุขตปเวทิโต มายังตังธัมมังสุตวาเอวัญชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อาปิเยหิสัมปโยโกทุโขปิเยหิวิปโยโกทุโข ยังปิชังนรปฏิตัมปิทุกขัง สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยทิตัง โรโปปาทานขันโท เวทโนปาทานขันโท สัญโยปาทานขันโท สังขาโรปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายา ทานามาโนโสภะคะวา เอวังภาหุรังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี ภาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโหตินามาชาติยาชลามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทม มนัส
เสหิอุปาย
ยาเสหิ ทุโขตินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมัสสะเกวลาสตุขาคันตัสสะอัน
กิริยา
ปัญญาเยธาติ จิราปรินิพพุตังปิตังภะคะวันตังอุทิสาระหังตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาคารสมานาคาริยังปปชิตา ตาสมิงภะคะวันติพรหมจริยังอิ
รามะ
ภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปันนา ตังโนพรหมจริยังอิมัสสะเกวลาสตุกาคันตัสสะอัน
กิริยา
สังวัตตุติ อันธรรมยังตังคณิกาปัจเวคณาปาทังปนามาเสง
ปฏิสัง
ขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวสิตาสปฏิฆาตายา อุณหาสปฏิฆาตายา ดังสมกสวาตาสัพพสิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวะ
ริโกปินะปฏิ
สลนาทัง ปฏิสังขายโยนิโส ตปาตังปฏิเสวามิ ยะ ทวายนะมัทายนะมันตนายนะวิโภสนายา ยาวะเทวะสกายสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุกายา อิติบุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัน
จะเวทนัง
นาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภะสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโส นาสนังปฏิเสวามิ
ยา
วะเทวะ ทัสสะปฏิฆาตายา อุณหาสปฏิฆาตายา ดังสมกสวาตาสปสิริงสปสัม สานังปฏิฆาตายา ยาวะเทวะ ปริสยวิโนทนังปฏิสันนานานามาทัง ปฏิสังขายโยนิโส
กิลา
นาปัจจยเพสัจจปริคารังปฏิเสวามิ ย วะเทวะ
อุวัน
นานังวยาปาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายัง อภยาปัจจปรมตายาติยถาปัจจยังปวัตมานัง
ธาตุมาตเม
เวตังยะทิตังจีวรัง ตาทุปะพุญจโกจะบุคโลตาตุมัตตโกนิสัตโทนิเจวสุญโย สาปานิปนหิมานิวลานิอชิโกชนิยานิอิมังโพธิกายังปัตตวะอติวิยาชิโกชนิยานิชายันติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะทิทัง
ปิณ
ทปาโต ตาตุปะพุญจโกจะบุคโลตาตุมัตตโกนิสัต
โต
นิชีโวสุญโย สัพโพปนายัง
ปิณ
ทปาโตอชิโกชนิโยอิมังโพธิกายังปัตตวะอติวิยาชิโกชนิโยชายติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานันทาตุมัตตเมเวตัง
ยะทิทังเส
นาสนัง ตาทุปะพุญจโกจะบุคโลตาตุมัตตโกนิสัต
โต
นิชีโวสุญโย สาปานิปนหิมานิ
เส
นาสนานิอชิโกชนิยานิอิมังโพธิกายังปัตตวะอติวิยาชิโกชนิยานิชายติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยะทิทัง
ทิลา
นะปัจจยเภสัชปริคาโล ตาทุปะพุญจโกจะบุคโลตาตุมัตตโกนิสัต
โต
นิชีโวสุญโย สัพพปนายัง
ทิลา
นะปัจจยเภสัชปริคาโลอชิโกชนิโย
อิมัง
โอติกายังปัตตวาอติวิ
ยา
ชิโกชนิโยชายติ วันนี้เดี๋ยวจะมีประชุมสักหน่อยนะวันนี้นะ หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส อิอาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงกหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุ ชิตา โสทิงกโลนเตนะวิหารมันทะเล เทราจมาชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา
อา
มาจะเทสา
นิข
มาจะอิสลา สัพพานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวลังปฏิจเต
สัพเพปิทุกขา
ตโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตลาจะปุกลา สังโฆ โหตุสมาโควะอัตตายจะหิตายจัง อัมเหลกตุสัทธัมโมสัพ
เพปิธัม
มจาริโน วุติงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระจังนิจังลาคันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปัจจังลาคันตุสัพพทา ต่อไปทำสมาธิเจริญจิตภาวนาสักครู่นะ ครับพอสมควรแก่เวลายับยั้งการสมาธิต่อไปแผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอันหนึ่งขอให้ชาติไทยพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์จงยืนยงดำรงมั่นเป็นหลักของไทยขอให้ประชาชนบนพื้นแผ่นดินไทยผู้สุจริตใจประกอบกิจจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขพ้นจากความยากจนเข็ญใจ ปราศจากภัยพิบัติอุปัตวันตรายทั้งปวงเถิด วันนี้ทั้งวันเรามีเวลาอยู่ประมาณ3 วันทำงาน นะฉะนั้นก็ ให้ทุกรูปนะครับช่วยกันทำงานของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ 3-4 จุดนะครับจุดหลักก็คือศาลาการประเรียนนะครับ จุดที่2คือพระอุโบสถนะครับ แล้วก็จุดที่3หลวงปู่เทศเหมือนปีใหม่ครับแล้วก็วิหารบุรพาจารย์แล้วก็อาณาบริเวณรอบๆเนี่ยวัดนะฮะ แล้วก็วันนี้อยากจะเห็น ความพร้อมในเรื่องของ ศาลาการประเรียนเนี่ยเรายกทุกอย่างออกมาตั้งเหมือนงานจริง อย่างเช่นพวก ที่นั่งอาสนะนะ10 ชุดนะเอามาตั้งเรียงเลย ดูดฝุ่นทำความสะอาดวันนี้ถ้ามีเวลามาดูดฝุ่นในโบสถ์ด้วยนะครับดูดฝุ่นในโบสถ์ให้หมดเลยครับเปิด วันงานของหลวงพ่อเนี่ยเราต้องเปิดโบสถ์หมด เปิดพระอุโบสถนะแล้วก็อาณาบริเวณรอบๆหมดเลย เรามีเวลาทำงานวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ เป็นวันศุกร์ดิบแล้วใช่ไหม วันที่17นะเป็นวันศุกร์ดิบก็อาจจะมีพระมีโยมเข้ามาสังเกตการณ์อะไรต่างๆเราต้องพร้อมตั้งแต่2 วันนี้แหละครับ2 วันนี้ ฉะนั้นเช้าวันนี้มีกี่นิมนต์ครับ เช้าเป็นมีไหม ไม่มีเราก็เริ่มทำตั้งแต่เช้า ฉันเช้าเสร็จแล้วก็ลงมือทำกันเอาอะไรมาตั้งให้มันเป็นเหมือนของวันจริงเลยแต่ว่า อาสนะของพระตรงไหน นะกระโถน อะไรต่างๆยกมาหมด
เดี๋ยวนี้มีเพลไหมเดี๋ยว
อืม
บอกออกไปพรุ่งนี้อ่ะ
เพราะว่า ทำแบบนั้นจริงที่บอกว่ามีอาสนะอะไรที่เราจะยืมหรือไม่ยืมก็เอาออกมาให้หมดเลยนะ ที่บอกว่ามีอยู่นะ
อ๋ออันใหม่ครับ
อันใหม่ที่ว่ามีอยู่ข้างบนนะเอาลงมาให้หมดเลย
จานแล้วโต๊ะนั่งเอาโต๊ะกลมหรือโต๊ะอะไร
เอาโต๊ะนั่งฉันใช่ไหม
เราฉันข้าว
ใช่พระฉันนะครับ
ก็แบบคราวที่แล้วเอาเป็นโต๊ะเหลี่ยมหรือโต๊ะกลม
ตัวกลมครับ
โต๊ะกลมใช่ไหมเอามานั่งตั้งเรียงเราจะได้หาจุดกัน ให้ทำให้พร้อม ทำพร้อมเสร็จแล้วก็ทำความสะอาด จากวันนี้ทำความสะอาดทุกวันครับเก็บความสะอาดทำความสะอาดทุกวันเลย เมื่อกี้นี่นกพิรุงพิราบตายก็เก็บให้หมดเลย ไอ้นี่ก็ดูดฝุ่นโบสถ์ก็ดูดฝุ่นสักหน่อยนึง นะ แล้วก็เราก็จะมองเห็นว่าอะไรมันขาดตกบกพร่องนะแต่ว่างานของเรามันก็ไม่ได้หนักเหมือนตอน50วันเพราะว่าตอนนั้นสถานที่ของเราก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราต้อง ดูดฝุ่นเนี่ยดูดฝุ่นทำความสะอาดเช็ดนะแล้วก็จัดให้มันลงล็อกนะจัดให้ลงล็อกแค่นั้นมันก็ดีแล้วล่ะ นะ แต่ก็ต้องค่อยเก็บนะ มีเวลาเก็บงานอยู่2วันจริงๆ2วันนะวันที่17เนี่ยอาจจะไม่ต้องทำอะไรนะ เพียงแต่ดูแลแค่ความเรียบร้อยเนาะ ช่วยกันดูแลครับแล้วก็ห้องน้ำหลวงนะสว่าง ก็ไปเอาน้ำยาห้องล้างห้องน้ำที่กุฏิผมเรามีนะ น้ำยาล้างห้องน้ำท่านรัติพงษ์เลยนะไปเอา2ขวดนะ เอาไปลงน้ำสว่างดูแลไอ้ตรงนี้ด้วยไอ้กุฏิทั้ง3หลังเนาะความสะอาดนะเพราะว่าหลวงน้าพนมไม่อยู่เนาะ ปัดกวาดให้เรียบร้อยด้านหน้านะ แล้วก็ห้องน้ำก็มีน้ำยาล้างก็ไปเอาที่กุฏิผมเลย ล้างมันมีอยู่2ล็อกใช่ไหม ล็อกของหลวงน้ากับล็อกของหลวงน้าพนมนะ2ล็อกเนี่ยล้างทำความสะอาดให้สะอาดทั้ง2ล็อกเลยนะ มีน้ำยาอยู่ไปเอาเลย ขาดเหลืออะไรบอกครับสบู่ยาสีฟันไม่มีบอกผมนะ มีอยู่ที่กุฏิมีอยู่ มีไหมมี
อะไรฮะ
ขาดเหลือยาสบู่ยาสีฟันเครื่องใช้จำเป็นของพระมีไหม
อ๋อมีครับ
มีอยู่ครับ
มี
ถ้าไม่มีบอกนะไปเอาได้ที่กุฏิผมมันชุดสังฆทานเต็มเลย ข้างหลังนะครับแต่ผมไม่ได้แกะเดี๋ยววันหลังจะได้ ให้แกะมาถวายนะเพราะมันเยอะละมันเยอะจนต้องแกะแล้วกองจัดเป็นชุดๆแล้วมาถวาย มันเยอะมากเดี๋ยวมันจะหมดอายุ วันนี้ก็เน้น วันนี้ไม่ต้องทำวัดพรุ่งนี้มะรืนนี้จนถึงวันที่นั่นแหละวันที่18เนี่ยไม่ต้องทำวัด เย็นนะแต่ว่าทำวัดเช้าเราทำกันอยู่ ทำวัดเช้าหน่อยนึงนะให้โยมได้ยินเสียงถ้าหายไปเลยนี้ก็ยังไงอยู่ นะฉะนั้นก็ ทำวัดเย็นไม่ต้องทำ เราช่วยงานกันทั้งวันเช้าบ่าย เราไม่กำหนดเวลานะงั้นนะไม่ใช่บ่าย 3แล้วลงมาไม่เอา เราพอฉันเพลเสร็จพอเสร็จแล้วก็เดินสำรวจดูว่าเราจะทำอะไรได้ก็ช่วยกันนะ เพราะว่าผ้าเราน้อยมันไม่ได้มาก นะ แล้วก็เมื่อ วานนี้ผมไม่ได้มาทำวัดเพราะมีหลวงพ่อ รองอำเภอแกลงท่านมา วัดหนองกันเกลานะท่านมาดูชมพา มาดูวัดก็เลยพาเดินชมวัดไปจนกระทั่งเลยเวลาทำวัดเย็นนะ ก็ทำแบบที่ว่าแหละครับใครที่ พรรษายุการมากก็เป็นผู้นำไปไล่ตามดับไป แต่เมื่อวานนี้ลงนะนำใช่ไหม
ครับ
แบบนี้ถูกแล้ว เราก็ต้องอยู่กันแบบนี้นะครับนะ คนนี้ไม่อยู่คนนี้ก็ทำแทนได้คนนี้ไม่อยู่คนนี้ก็ทำแทนได้ นะผมต้องการที่จะเป็นแบบนั้นครับทำได้ทุกองค์ ไม่ใช่ว่าหลวงน้าไม่อยู่ก็ทำกันไม่เป็นไงนะ แต่หลวงน้าไม่อยู่ก็ท่านรติพงศ์หรือว่าหลวงน้าสว่างทำท่านรุ่งทำเงี้ย ก็ไล่กันเงี้ย ต้องทำได้ทุกองค์ ทำหน้าที่ได้แทนได้เงี้ยนะถือว่าดี ดังนั้นก็ วันนี้นะเริ่มงานครับ พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ